เขียนด้วยอ่านด้วยนะ เดี๋ยว
เรียนศิลปะมาเขียนอะไร
ส่ง อันนี้ส่งนะ
อะไร
เอาเขียนนี่ เขียนวันนั้นก็เอาฮักเขียนวันนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มมัน เริ่มกับวันนั้นเริ่มก็ได้ ไหนอุ้ยนะ ได้ อันนี้ถ้าเขียนอย่างนี้นี่ก็ใช้ได้ละ อ่านได้ละ
นะ
แต่ ซาลาเปานี่มัน เหมือนอันนี้เหมือน อันนี้เหมือนต่าง เนี่ย พอหรอนี่ ได้ละ นี่ได้ เขียนเต็มมันทับเกินมันทับนี่มีปัญหาเลยเขียนมันทับเกินมันทับนี่มีปัญหา ได้ เนี่ยตัวนี้นี่เราพอที เอาของก่อเลยครับให้กันว่าเอาลบหางออกเอามันก็จะเป็นระทะแต่ถ้าเติมหางเข้าไปก็จะเป็นระทะนะครับระทะ ต่อไป ต่อไปจะเป็นตัวระทะ ดะกันเนาะ
ครับ
คนเข้ามาเกาในถ้าเขียนตัวนี้เนี่ยเปิ่นอันนี้เปิ่นเขียนวัดนะเปิ่นเขียนนี่นี่ ก็เป็นตัวละ นะ
อ๋อ
ยังเปิ่นเขียนคำว่าวัด นะคำว่าวัด
อ๋อ
อันนี้
โอเค
ตัวว่า จากไม่หันอากาศไป เปิ่นจะเขียนนี้นะอ่านมาวัดมันจะเหมือนเป็นตัวอย่างนะ
อ๋อ
แต่ห้ามคอ นะถ้าคอเด็กเกี้มันจะเป็นตัว มันจะเป็นตัวขา ถ้าที่อย่างนั้น ถ้าคอมันจะเป็นตัวขา
เนี่ยไม่ผิด วัด ก็ไปดูตัวต่อวัดพระแก้วแล้วนะครับ
ก่อนๆมาเปิดก็ห้องอ่านวัลดะแต่ว่าปัจจุบันนี้เปิดบันิยมใจเปิดบันิยมอ่านวัลดะเพราะว่าละดะนี่ พอแล้วเนี่ยบอกคุ้นดิ้น บอกคุ้นดิ้น กับคนเมืองเขาหมดเดียวนี้ ก็อ่านจะอ่านเป็นดะ
ดะ
ทุกตัวตั้งหน้านะตั้งหน้า
ดะ
สองหลังสองอ่านละนะอ่านตัวละตั้งหน้าเหมือนกันหมดยกเว้นตัวเดียวก็คือตัวดะนี่นะตั้งแต่ละตา ละทา มาถึงตัวนี้อ่านว่าดะ ตัวดะนี่ตัวเป็นตัวพิเศษ ตัวพิเศษยังไงก็คือตัวของมันเนี่ยนะ ตัวของมันเนี่ยออกเสียง เป็นนั่นตัวไม่จัตวาอ่านว่าดะ นะ แต่ไปใจจริงๆนะมันเป็นอักษรตามนะ ไปใจอันอื่นเนี่ย จะ ออกเสียงจัตวาบ่ได้ นะยกเว้น ตัวที่ใจ เสียงสั้นอันออกเสียงจัตวาได้ เพราะฉะนั้น เดินดอกสะเดาเนี่ยเขียนมาได้เด็ดขาด เขียนตัวเมืองเด้ยนะบ่ได้ มันมีกว่า ไปเขียนมาได้ใครจะเขียนมาได้ ก็เกาหัวมันไม่เขียนอย่างไรเพราะว่า เวลาใจตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันแบบมีไม่จัตวามันแบบมีเสียง แต่ว่าตัวของมันนี่เนี่ยอ่านออกเสียงมีไม่จัตวากำกับนะ นะ มีกรรมใดของมันจะอ่านเป็นเกียรติจัตวานี่มีก่อนลองนึกพอลอง ด่างดาดีดู ดมดอง ดวง
หวาย
แดง เนี่ยมันบ่มีแดงอ่ะ บ่มีเขียนกันถึงมาได้ มันถึงอีเพราะฉะนั้น ตัวด้าเนี่ยเฉพาะตัวของมันเนี่ยออกเสียงไม่จัตวาแต่ว่าไปใจตัวอื่นเนี่ย บ่มีเสียงจัตวา ต่อไป จากเส้นเนี่ยครับเดี๋ยวคนจะได้อันนี้ ตัวต่อไปนี่จะเป็นตัวละทะ
การตัวใหม่แล้ว ราคา คนละครั้งเลยครับ มันจะสับสนกับตัวคนก่อน เนี่ย มันจะกันระหว่างยากระหว่างเข้ามัน วนซ้ายวนขวาเนี่ย
อ่านนี่คือคำอ่าน อ่านอะไร ระทะ ระทะ ที่กำกับมาเองก็คือเน้นเสียงระทะ จะได้ว่าบอกเขียนเป็นท้องผู้เฒ่า ท้องผู้เฒ่าเนี่ย100 คนเนี่ยเขาจะอ่านเป็นละตะเนี่ย80 คนเขาก็หัวจะได้นะ เนี่ยท้องผู้เฒ่าอ่ะจริงๆมันอ่านเป็นท้องผู้เฒ่าเขาอ่านเป็นอันนี้อย่าง ละตะ มันอ่านละตะกันใดฮะ ที่ถูกต้องนี่มันต้องอ่านออกเสียงนี้ ละทะ อันนี้ตัวยังละตะเป็นใหญ่ละตะบดหูต้องอ่านเป็นละทะ กำกับไปคืออ่านออกเสียง ตัวละทะนี่ ตะกี้เขียนให้พอตัวหนึ่งก็คือตัวคะ เวลาเขียนตัวคะเนี่ยมันก็จะป่ายขึ้นมาเนี่ยแหมน้อย แต่ตัวละทะนี่ตัด ส่วนนี้ออกนะตัดส่วนนี้ออกเพื่อมาเหลือก้อนเดียว อ่านว่าละทะ ละทะนี่ ก็จะใจ สำหรับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นหน้าตัวสะกดก็เป็นส่วนใหญ่อย่างคำว่าวัฒนธรรมนะวัฒนธรรม วัฒนะวัฒนานี่เป็นต้น จะใจตัวนี้ เพราะฉะนั้นเวลาจะใจ เขียนนี้นะเขียนนี้ นี่จะให้เขียนนี้ จะเขียนให้พอเอี้ยนี่ เขียนง่ายๆ ต่อไป อันตัวหนึ่งก็คือ ตัวสุดท้ายของวรรค ตัวสุดท้ายของวรรคเนี่ย พอดีที มีอะไรหรือ นี่ตัว
เหลือแน่
หลังนะ <coughs> พอดีๆเนอะ <coughs> เดี๋ยวตั้งสติก่อน เนี่ยพอหัวละคือพอละ
กินไก่
<laughs> ดูไม่ทันเอาอีกทีนึง นี่ จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ นี่ จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นห้องว่าละนะดังแมวนี่ อย่างหูดังแมวเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาจะเขียนตัวละนะ ตั้งกลางต้องประยับ นะตั้งกลางจะต้อง หันว่ายังเป็นหูดังแมวนี่ เป็นห้องหน้าดังแมว เวลาเขียนอีก ถ้าหากว่าเขาเขียนละนะบทถูกนะ ถ้าหากว่าเขาเขียนละนะบทถูกเอาไปยักเหีย มันก็จะเป็นตัว กะไปเหียแล้วก็ใจละนะใช่ครับนะ มันจะเป็นตัวกะ เพราะฉะนั้น เวลาเขียนเนี่ยจักกระพุนมาก่อนนะคอถอยน้อยแล้วก็ที่นี่ ถ้าไผ่ นึกบ่ออกกับพอหูดังแมวเนี่ยนะนี่หูดังโดเรมอนนะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ มันเก่งก้างไปหน่อยแต่ว่ามันก็จะสวยอยู่นะ
อะไร
นั่นแหละ
เก่งกลาง มีหัวก็ได้ไม่มีหัวก็ได้
ตะกอนอาตมา แยกแยะยังบ่ถูกตัวแต่ว่าระยะหลังๆมาเนี่ยอ๋อมันเป็นเจแล้วกันเลยเนี่ย เน้นตัวนี้เป็นหลักนะนี่จะได้ ปกติอาตมาจะเหลือนี่ไปหรอ นะเห็นป่ะ นี่ก็เป็น ละนะละนะนี่ก็เป็นละนะละ ครับ นี่ สอนหนังสือจริงว่าจะร้อย เดี๋ยวผมจะมาบอก หัวมีผมมีปัญหาแต่แน่ว่าตั้งกลางมันปูด ปูดหน่อยก็แก้ได้ละ ใหญ่น้อยกว่า มันก็ไม่ค่อยถูกกันหรอกฮะตะปบเนี่ยฮะมันตินะ
มันติติมันติติ
ตะปบ ตัวสุดท้ายของวรรคละ นะ ตัวนี้ก็คือตัวนะนะตัวนะ
นะนะโม
จักเส้นเดียวนะ อีก็ได้ ปกตินี่เป็นจักอีหรอ จักให้มันเป็นเส้นนี้ก่อนแล้วก็ สามสี่ตัวนี่หน้าหมดเลย หน้าหมดเลย หน้า จากตัวหน้าแล้วมันก็จะเป็นตัวสับปะ ตัวหน้า ต่อไปจะได้ฝึกอ่านเนี่ยก่อนที่เขาจะเลิก
โอ้ว้าว เก็บข้อมือได้ ถูกต้อง Delicious. มีลานิสนึง กะ ระระระ ชะจะชะยะ ละทะละทะดะ ละทะ ละนะ ตะ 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 นะ
เขาเขียนดีเขาก็อ่านดีกันเนาะ อ่ะพร้อมๆกัน
กา คา นะ จา ชา จา ชะ ยะ ละตา ละทา ดา ละทาละนะ ตา ทา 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 นะ
ผะผะปะผะมะญะละละวะสาระ เอาไว้ปิดหน้า ถ้าสอนที่นี่หมดเดี๋ยวเขาจะเป็นมวยหมดเดี๋ยววันนี้สอน เดี๋ยวเช็คที่กันเนาะเพื่อจะได้